อยู่นะคะ อีกสักครู่หนึ่งเราจะ
ปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษา มีค่านิยมและจิตสำนึกที่ดี การสร้างภาพลักษณ์ที่ดี มีความรักสามัคคีเป็นต้นเรียนนักศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา
เรียนเชิญค่ะ
ว่าตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเราคนไทย มาที่เรื่องของเราวันนี้
ที่ทรงพระราชทานไว้ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร
ข้าพเจ้า จะตั้งใจทำความดี ใฝ่หาความรู้ วิชาชีพให้ก้าวหน้า ปฏิญาณนี้ไว้ ด้วยเกียรติยศ
เหล่านี้ ราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชิมได้เลยค่ะ ไม่เอาแต่สองจานเออเอาแต่ อะไรอ่ะ